พอเราชนะไปอีกหนึ่งชั้นใช่ไหมมันก็จะขึ้นมาเป็นชั้นสามเห็นไหมขึ้นมาเป็น สาม เอฟ แล้วเมื่อกี้ทีแรกของเรายังเป็น สอง เอฟ อยู่นะครับแล้วมันก็จะเจอศัตรูที่โหดขึ้นดูใน Endless Tower เพื่อนๆจะเห็นเลยครับมันมีหน้าที่ที่บางอาชีพเท่านั้นที่ทำได้แบบนี้คือเพื่อนเขาจะไปตีบอสก่อนนะสถิติการรับ damage ของเราเห็นไหมบอสไม่ค่อยตีเราเลยเราได้ที่ห้า ตีเราได้ที่ห้าสถิติ damage ของเราโอ้เราแรงสุดว่ะ เอาละครับ สวัสดีครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AikQ Channel ฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม ROO นะครับ Ragnarok Origin นะครับผม ตอนนี้เรากำลังลงทีม Deathmatch อยู่นะครับผม นี่ถ้าเกิดว่าเราชนะไปหนึ่งรอบใช่ไหมมันจะขึ้นมาเป็นชั้นสองอย่างนี้นะครับ แล้วมันก็ต้องรอเวลาเริ่มทีมถัดไปนะครับ ถ้าเกิดว่าเราชนะต่อเนื่องอีกนะครับ มันก็จะเข้าไปสู่ชั้นสาม มันลงได้ทั้งหมด ห้า ครั้งต่ออีเวนต์นะเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่ามันจะชนะไหมเราจะชนะหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ สัตว์เลี้ยงที่ผมใช้จริงๆก็ใช้ตัวที่เราพอใจก็ได้นะครับ หรือเป็นตัวตีเดี่ยวอย่างบาโฟก็ได้นะครับ และถามว่าอีตัวด้วงเนี่ยสามารถ taunt ได้ไหมก็เมื่อกี้ผมเห็นว่ามันก็ taunt ได้อยู่นะ ดูดศัตรูมารวมๆกันทำให้ศัตรูตีด้วงเราหน่อยๆอะไรเงี้ยก็พอได้อยู่นะอ่ะเดี๋ยวมาลองดูกัน ของที่ผมสวมใส่อยู่ตอนนี้นะครับจะมีหอกบวกสิบสองนะครับแล้วก็มีผ้าคลุมบวกเก้านะครับประดับบวกเก้านะครับประดับบวกเก้ารองเท้าบวกเก้าเสื้อบวกเก้านะครับแฟชั่นมีครบการ์ดก็มีพอใช้ครับแต่ยังไม่มีการ์ดม่วงสักใบนะส่วนใหญ่ก็ใส่เป็นการ์ดฟ้าหมดเลยการ์ดมีพอใช้นะครับแฟชั่นเสื้อเนี่ยมีแล้วนะครับกล้องผมบังอยู่ใช่ไหมปืนมีแล้วปากมีแล้วแว่นตามีแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวเรามาลุยกัน โอ้ยลูกน้องเขาตีแรงมากเอาลูกน้องเขาออกก่อนได้ไหม เอาสัตว์เลี้ยงเขาออกก่อนโอเค แทงสไนเขาจะแตกแล้วแตกไปดีแล้วเราก็ถอยมาก่อนหน่อยนึงหน่อยนึง วิสาเขาถึกใช้ได้นี่ ผมกด เออเอ็นเดียวออกได้ไหมเอ็นเดียวออกได้ไหมออกได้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 ออกก่อนออกได้ออกก่อนเดี๋ยวแตกเดี๋ยวแตกผมไม่ได้ตั้งพานาเซียไว้นะ เอ็นเดียวเนี่ยเพิ่ม M Deep ด้วยนะจะทำให้เราโดนตีเบาลงหน่อยนึงนะครับ แทงไปแทงไปแทงไปแตกไปอีกหนึ่งคน สิบวิสุดท้ายแบ่งเข้าไปอีกหนึ่งที โอ้ยไม่ได้คิว ห้าวิสุดท้ายครับฆ่าไปทั้งหมดเจ็ดศพนะครับไม่ตายเลยนะครับ assist ไปทั้งหมดหกนะครับได้คะแนนมันทั้งหมดยี่สิบสี่คะแนนนะครับอันนี้พอเราชนะไปอีกหนึ่งชั้นใช่ไหมมันจะขึ้นมาเป็นชั้นสามเห็นไหมขึ้นมาเป็น สาม เอฟ แล้วเมื่อกี้ทีแรกของเรายังเป็น สอง เอฟ อยู่นะครับแล้วมันก็จะเจอศัตรูที่โหดขึ้นผมเอาด้วงไปแทงก่อนแทงเสร็จแล้วเราค่อยถล่มเอาตัว damage พอแบบพวกสัตว์เลี้ยงเขาตายหมดอะแล้วเราค่อยเอาตัว damage ออกไปลุยดีกว่าไม่งั้นเอากวางออกไปเดี๋ยวกวางมันตายนะเพราะว่าด้วงเองมันถึกกว่ากวางเยอะอยู่ครับด้วงผมมีเลือด หนึ่งหมื่นแปดพัน อย่างเงี้ยครับมี def เก้าร้อย M def หนึ่งพันสองร้อยเนี่ยในขณะที่กวางเนี่ยมีเลือดแค่ แปดพัน ศัตรูมีกวางผมเห็นสัตว์เลี้ยงตัวเดียวเอง มีอีกไหม กวางเขาเข้ามาแล้วกวางเขาเข้ามาระเบิด skill ใส่เราเราเก็บกวางเขาออกก่อนครับ โอ้ยผมโดนฟอส โอ้ยโดนฟอสเอากวางเขาออกเอากวางเขาออก กวางมัน skill แรงอยู่นะโอเคกวางเขาแตกแล้วก็มาเล่นเขาได้แล้ว แทงไปฮะ แทงไปฮะโอเคแตกหนึ่ง เราขี่เป็ดนะผมขี่เป็ดนะฮัลโหลเห็นว่าผมขี่เป็ดนะเว้ย เราเปลี่ยนสัตว์เลี้ยง damage ได้แล้วครับ เอากวางมาช่วยทำ damage ดีกว่า เออเห็นไหมกวางระเบิดทีเดียวตายเลย วิสาด วิสาดหลบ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  meteor เขา วิสาดจะอ้วกแล้ว วิสาดจะอ้วกแล้วโอ้ยผมโดนฟอสอ้วกไหม อ้วกไหม อ้วกไหม อ้วกไหมอีกทีเดียวเอออ้วกไปโอเค ไม่ตายรอดตายมาได้อย่างไรเนี่ยเอ้ย อี คิว เอ็ม วี พี คิว เอ็ม วี พี เก็บไปทั้งหมดสี่ศพครับ เห็นไหมเป็นชั้น สี่ เอฟ แล้วนะครับแล้วก็จะรอ matching เกมนี้นะครับก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะนะครับเพื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับยังไม่ได้ลองโหลดมาเล่นนะครับสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะครับที่เว็บไซต์ RO Global นะครับผมดาวน์โหลดผ่าน Huawei App Gallery ก็ได้นะครับดาวน์โหลดผ่าน Google Play ได้ครับเอ่อ App Store ได้ Oppo App Market ได้นะครับแล้วก็ตอนนี้มีกิจกรรมอยู่ก็คือแบบถ้าเกิดว่าเราเติมเงินผ่าน RazerGold นะครับผมก็จะได้ของรางวัลมากมายเลยลิงก์ที่ผมปักหมุดเนี่ยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้เลยนะเข้าลิงก์ที่ผมปักหมุดได้เลยนะไอเทมสุดพิเศษมากมายเลยนะครับ มีคนวิ่ง ดุยดุยเข้ามา ดุยดุยเข้ามา ดุยดุยเข้ามาอย่างนี้ดุยดุยเข้ามาอย่างนี้แตกไปหนึ่งเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาจะเอา snipe เราวะเขาจะเอา snipe เราวะเราต้องเอาซามูไรเขาออกก่อนโอเคซามูไรเขาแตกแล้วนะครับซามูไรเขาแตกแล้ว แล้วคราวนี้พอไม่เหลือไม่เหลือสัตว์เลี้ยงโหดๆของเขาแล้วเราก็จะมาเปิดตัวสัตว์เลี้ยง damage ของเราครับเอากวางออกมาทำ damage ครับแทงไปหนึ่งทีอ้วก แทงไปแทงไปอย่าไปหยองแทงไปอย่าไปหยอง สู้ไปอย่าไปหยองเรามีกวางเรามีกวางเรามีกวางทำ damage ให้ ไรหวด knight เขาหน่อย หวด knight เขาหน่อยแล้วก็เอา snipe เน้นเน้น knight กับ snipe ดีกว่าวะผมว่า assassin แม่งฆ่ายากไปหน่อยโอเคแตกอีกหนึ่ง เออแตกไปอีกหนึ่ง มาดี snipe นี่ควรโดนก่อน ตายแล้วเหรอตายเร็วจังอะ โดน skill อะไรตายวะ โดนไปอีกหนึ่งศพ assassin มัน <laughs> จุกเหลือเกินจุกดีเหลือเกินคนคนนี้เราเข้าสู่ชั้นห้าครับ เอ็ม วี พี ด้วย ฆ่าไปทั้งหมดเจ็ดศพ นะครับไม่ตายเลย แทงไหนเขาครับ โอเค จบไวจังวะ โอเคโอเคชนะรัวครับห้ารอบติด ไม่ธรรมดาการท้าทายครั้งนี้ถึงชั้นที่หก เมื่อรางวัลที่ได้แมท ฟลอร์หกข้างในมีนู่นนี่นั่น ขอดูหน่อยสิ อ๋อ โอเคโอเค โอเค นี่นะครับก็การลงทีม deathmatch ก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมมันจะสามารถลงได้ทุกวันพุธนะครับจะมีทีม deathmatch ถ้าเกิดว่าใครนะครับชอบ พี วี พี นะครับก็สามารถมาลงทีม deathmatch ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราชอบ พี วี พี จริงๆเลยอยากจะแทง พี วี พี แรงๆอะไรเงี้ยแล้วก็มาใส่เป็น preset ของของแบบขนนงขนนกให้มันเป็นสาย พี วี พี ก็ได้นะอันนี้คือผมใส่เป็นสาย พี วี อี นะผมก็เลยแบบไม่ได้แรงอ่ะถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเป็นสาย พี วี พี เนี่ยเนี่ยแบบนี้ครับโบนัส พี วี พี พี วี พี Reduct อะไรพวกนี้ครับเปลี่ยนขนนกทั้งหมดทั้งมวลของเราให้กลายเป็นแบบ พี วี พี อ่ะมันก็จะแรงขึ้นไปอีกนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบชอบ พี วี พี จริงๆอะไรเงี้ยก็มาเปลี่ยนขนนกเอาก็ได้นะครับจะได้แรงๆตอนนี้นะครับเกมที่เราเล่นอยู่นั่นก็คือ Ragnarok Origin นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ผ่านหัวเว่ยนะครับหัวเว่ย App Gallery นะครับ Google Play นะครับ พี ซี Client นะครับผมแล้วก็ App Store นะครับแล้วก็มี Oppo App Market ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเติมเงินผ่าน RazerGold เนี่ยมีโปรโมชั่นดีๆมากมายนะกิจกรรมตอนนี้ที่เหลืออยู่ก็จะเป็นแบบตายเกิดฟรี drop item แล้วก็ Deviruchi Offer นะครับผมนี่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเติมผ่านตัว Razer นะครับผมก็จะมีเติมห้าร้อยบาทก็จะได้ของรางวัลเท่านี้เติม หนึ่งพัน บาทก็จะได้เท่านี้เติม ห้าพัน ก็จะได้ของรางวัลเยอะแยะมากมายยังไงก็เข้าไปดูในลิงก์ที่ผมปักหมุดได้เลยใครอยากจะเติมเกมนะครับก็เติมผ่าน Razer Gold Pin ได้เลยนะครับผมเนี่ยได้รับไอเทมตามที่เขาระบุไว้เลยช่องทางการเติมวิธีการเติมก็สามารถดูผ่านเว็บไซต์ที่ผมปักหมุดได้เลยนะครับผมเกมนี้นะครับ Ragnarok Origin เป็นเกมที่สามารถเล่นได้ทั้งผู้เล่นสายเติมและผู้เล่นสายฟรีนะครับผมมีอาชีพให้เราเลือกเล่นหลากหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นนักดาบนักธนูพ่อค้าโจรพระแล้วก็นักเวทนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นอาชีพไหนทุกอาชีพมีหน้าที่ทุกอาชีพมีบทบาทอยู่ในเกมนี้มีหน้าที่ให้เล่นหมดเลยสายฟรีสายเติมเล่นด้วยกันได้เล่นผ่านมือถือก็ได้เล่นผ่าน พี ซี ก็ได้ล่าบอสก็ดุเดือดนะครับเล่นกับเพื่อนในกิลก็สนุกสนานมีคอนเทนต์มากมายมี guild war ด้วยนะแฟชั่น costume เดี๋ยวก็มีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆนะพรุ่งนี้ก็จะอัปเดตอีกแล้วนะก็ต้องจัดไปนะใครเป็นสายแฟชั่นนะครับผมแล้วก็สัตว์เลี้ยงก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยมีประโยชน์มากๆในการทำคอนเทนต์ต่างๆนานาใดๆนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับ Ragnarok Online Origin นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะแถมคลิปที่ผมไปลงอันนี้มาด้วยนะครับผมไปลงตัวร้อยชั้นเอ่อ Endless Tower นะครับผมไปลง Endless Tower มาเผื่อเพื่อนๆคนไหนแบบอยากจะดู Endless Tower อะไรอย่างเงี้ยครับ Endless Tower ก็จะมี drop ของแบบพวกเศษการ์ด Mola Coin เอาไว้ออฟแมวอะไรครับเฟืองเอาไว้แลกการ์ดเลยครับพวก Eden Coin พวกการ์ด เอ็ม วี พี เนี่ยครับดูใน Endless Tower เพื่อนๆจะเห็นเลยครับมันมีหน้าที่ที่ บางอาชีพเท่านั้นที่ทำได้แบบนี้ อย่าง Knight มีหน้าที่แทงก็คือมีแค่ Knight เท่านั้นที่แทงได้ อย่าง Wizard หน้าที่ skill หมู่ก็คือต้อง skill หมู่ต้องมี Wizard ต้องมี Knight ต้องมีพระอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีพ่อค้าด้วยก็จะต้องคอย stun อะไรอย่างเงี้ยครับ มีตัว damage เดียวอย่าง snipe อย่าง assassin อะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะฆ่าบอสให้ไวที่สุดคือมันมีหน้าที่ที่แบบว่าเฉพาะเจาะจงนะครับในในใน part ของ Endless Tower มันก็เลยส่งผลให้แบบเกมเนี้ยมันจำเป็นต้องเล่นกับเพื่อนเล่นกับเพื่อนแล้วสนุกนะครับมีเพื่อนเล่นด้วยกันแล้วมันก็จะสนุกขึ้นไปอีกนะครับเดี๋ยวดูในคลิปเอาแล้วกันนะอ่ะมาครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะพาลงร้อยชั้นแบบสนุกสนานนะครับช่วงแรกๆไม่มีอะไรเลยนะครับนั่นก็คือ รีบถล่มก่อนเชือกจะหมดนะครับหน้าที่ของเราคือแท้งนะครับและแต่ประเด็นคือหน้าที่แท้งของเราโดนสัตว์เลี้ยงเราแย่งไปนั่นก็คืออีตัวด้วงของเรานั่นเองนะครับไปเนี่ยพอเราจบไวปุ๊บนะครับมันก็จะ skip ห้าชั้นให้เราเลยเราก็จะไปถึงชั้นห้าถ้าเกิดว่าเราเร็วพอนะรีบเคลียร์ได้เนี่ยมันก็จะข้ามชั้นไปชั้นห้าได้เลยครับ monster มันก็จะมาหมด map ถ้าเกิดว่าเราเปิดด้วงนะ ลากมอนกลับมาครับ ก็เปิดด้วงแท้งไว้หน่อยๆครับแต่ไม่เป็นไรแหละทันแหละนี่มันเพิ่งชั้นห้าครับ ถามว่ามี trick อะไรจริงๆจังๆไหมจริงๆแล้ว trick การลงร้อยชั้นเนี่ยมันอยู่ที่ตำแหน่งตำแหน่งของของผู้เล่นเลยถ้าผมแนะนำจริงๆก็ต้องต้องมีหนึ่งแท้งหนึ่งพระแล้วก็หนึ่ง skill หมู่สามตัวเนี่ยคือ fix แล้วถ้าไม่มี Wizard อาจจะเป็นแบบเคมออะไรเงี้ยแต่เคมอก็จะไปแพ้มอนไฟอีกอะ ตัวป่วนอย่าง Hammer Fall ก็ดีนะพันหลังๆมันจะเริ่มแบบตึงมือมากครับถ้าเกิดว่ามี Hammer Fall คอย stun ให้เนี่ยมันก็จะแบบก็จะดีครับก็จะดีก็จะดีชั้นแบบเนี้ยที่มันจะมี monster elite อ่ะมันจะไม่ค่อยมาเว้ยบางทีแล้วเราจะแบบเคลียร์ไม่ทันเราต้องแบบรีบไปเรียก monster elite มานะเนี่ยอย่าง Dragonfly อย่างเงี้ยครับมันเป็น monster elite ใช่ไหมแล้วก็แบบเออวิ่งมาเรียก Dragonfly ไปหาไปหาเพื่อนซึ่งเดี๋ยวเพื่อนเขา skill รออยู่แล้วนะอ่าเนี่ย เราลากมาตรงนี้แล้วก็เพื่อนๆว่ายังไง เพื่อนๆเตรียมลง skill ไว้รออยู่แล้วอะไรเงี้ยครับเดี๋ยว provoke เดี๋ยวกดมือเอา provoke เอาไว้กดตอนที่แบบสัตว์เลี้ยงเราจะตายอ่ะเรากด provoke ช่วยสัตว์เลี้ยงเราได้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีด้วงนะแต่ถ้าไม่มีด้วงก็ใช้ตัวหมูใช่ไหมมันจะมีหมูตัวหนึ่งอะครับเพิ่มความถึกให้เราได้หน่อยนึงอะครับอันนี้ก็เข้าชั้นบอส สัตว์เลี้ยงที่เพิ่มความถึกให้กับเรามันจะเป็นตัวอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยครับมันจะมี skill เพิ่มความถึกเนี่ยสร้างโล่ดูดซับ damage เท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ตัวเนี้ยครับ เออใช้ตัวนี้มาเพิ่มความถึกก็ได้ มันคือตัวอะไรอะ Volcano เนี่ยครับบูลด็อกหมาเหรอ เป็นหมาสำหรับตัว Ghost เองอะครับ skill แรงๆของมันมันจะมี skill ปูดใช่ไหม skill เป่าแล้วก็ Soul Strike ครับเราวางทั้งทั้งหมดเลย skill แรงมากครับเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูมันจะเป่ามันจะมีพื้นแดงๆเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เป่าพูดออกไปฝั่งนู้นอะถ้าโดนนี่ก็เจ็บนะครับ ต้องเดินเอา Hydra ก็ไม่เดินใช่ Hydra ก็เป็นตัวที่ไม่เดินครับถ้าเกิดว่าเราจะเล่นทำเวลาเราก็ต้องรีบมาเคลียร์ Hydra เหมือนกันครับมีเวลาครึ่งหลอด มีเวลาไม่ถึงครึ่งแล้วจ้า ฆ่าได้ไหมเนี่ย โอ้โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ Frost นะ skill วงน้ำน้ำแข็งนี่คือ skill Frost นะครับ หลบหน่อย ฆ่าไม่ทัน อ๋อ skill force เนี่ยเนี่ยเนี่ยเราหลบขยับนิดเดียวครับนิดเดียวนิดเดียว เปลี่ยนสัตว์เลี้ยง damage ไม่ทันอยู่ดีวะ โอ้ยกดเปลี่ยนสัตว์เลี้ยงแล้วโดน force force เสร็จมันจะมี skill ต่อนะ เราก็จะเจ็บหน่อยๆ ยืนใน sanctuary ของพาไว้ครับ อันนี้เราไม่มีสัตว์เลี้ยงแท้งแล้วเราต้องแท้งเองแล้วกด provoke ช่วยเพื่อนนะ โอเค จบไปอีกชั้น อีชั้นสิบแปดเนี่ยมันจะมี monster ตายยากอยู่ก็คืออีโคโค่นี้นะครับ ตายยากชิบหาย มันฮิวรัวมากครับ ดูฮิวของมันดูดิเลือดมันไม่กระดิกเลยโอ้แล้วผมตายมันตีแรงด้วย เนี่ยพอแต่แต่ถ้าเกิดว่าเรา damage ถึงพอครับเลือดมันเริ่มลดแล้วมันก็จะแบบพอตีได้อยู่ และเป็น monster ธาตุไฟซะด้วยนะ โอ้โหแล้วดูดิมันตีผมทีเดียวแตก คือเพื่อนเขาจะไปตีบอสก่อนนะเดี๋ยวเราไปตีมายาก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาลงต่อแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง นี่คือการล่าบอสนะครับผมนี่คือการล่าบอสของปาร์ตี้นี้เนี่ยปาร์ตี้นี้มีพลัง อยู่ที่แสนสามนะครับ wizard นะครับของไม่ได้เปิดนะครับอีกคนนึงนะครับเป็น wizard เหมือนกัน ของบวกสิบสองโว้คาถาบวกสิบสองนะครับใส่แฟชั่น สามสี่ ชิ้นเยอะอยู่นะครับพลังแสนสองเหมือนกันนะครับอีกคนนึงก็เป็น wizard เช่นกันนะครับผมของบวกสิบเอ็ดบวกเก้านะครับใส่แฟชั่นเยอะอยู่เช่นกันนะครับแล้วก็ตัวผมเองแสนสองแล้วก็จะมีพระอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับใส่ของบวกสิบบวกเจ็ดนะครับแฟชั่นก็พอมีเหมือนกันนะครับตีหัวตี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 ชอบเติมเงินเนี่ย เนี่ยตีชอบเติมเงินจะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับส่วนของผมเองนะครับผมจะเติมน้อยสุดเลยนะครับผมจะเติมน้อยสุดเนี่ยแฟชั่นก็จะแบบ เออก็มีเสื้อมีมีปากมีหมวกมีแว่นตามีปืนอะไรอย่างเงี้ยมีมีกันนะฮะเติมเงินน้อยสุดก็จะประมาณนี้แหละครับ ของก็จะน้อยคนอื่นหน่อยนึงครับ ตีบอสแล้วก็เน้นแท้งครับเปิด auto provoke ไว้เลยครับเปิด auto provoke ไว้เลย provoke มันจะทำให้ศัตรู defense ลดลงด้วยนะ ผมแทงได้สามหมื่นกว่าสี่หมื่น สี่หมื่นต้นนะครับ แล้ว ก็ สองเปอร์เซ็นต์ สุดท้าย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายนั้นก็จะเป็นตีที่หนึ่งไหม หนึ่งเถอะโอ้โหไม่น่าจะที่หนึ่งแล้วแหละ ได้ตีที่สองครับ ที่หนึ่งได้เฟืองทองไปจ้า สถิติการรับ damage ของเราเห็นไหมบอสไม่ค่อยตีเราเลยเราได้ที่ห้า ตีเราได้ที่ห้าสถิติ damage ของเราโอ้เราแรงสุดว่ะ โหแล้วเราตีอย่างเบาอ่ะเราตีเข้าสองหมื่นกว่า ถ้าเกิดว่าเรา pierce เราได้เท่าไหร่สองหมื่นสอง Bandit Spear ได้สามหมื่นสาม pierce ดิหมื่นเก้า Bandit แหละถูกแล้ว อ๋อสัตว์เราต้องเอาเป็นตัว damage ไหมหรือตัวแท้งเหรอ damage ดีกว่าโอ้ยตาย สองเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายขอที่หนึ่งหน่อย ที่ที่ที่สองแน่เลยดูจากอาการแล้ว ที่สองจริงด้วยจ้า มา ชั้นนี้เป็นชั้นบอสนะครับผมก็เดิมแล้วกันฮะลากไปก่อนครับ กดดูดไปเลยครับเรามีวิสาดเยอะเรามีวิสาดเยอะเดี๋ยววิสาดเคลียร์มอนหมู่ให้ ตราบใดที่ลูกน้องเรายังไม่ตายนะครับเลือดยังไม่เลือดยังไม่เสียหายมากนะครับเราก็ยังไม่ต้อง provoke ถ้ามันลดลงไปต่ำกว่าครึ่งหลอดแล้วเราค่อย provoke ก็ได้ แต่ถ้ามันยังไม่ลดต่ำกว่าครึ่งหลอดก็ปล่อยลูกน้องเราไปก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราตายไปอะครับลูกน้องเราก็จะหายด้วย วิ่งเข้าแซงก่อนวิ่งเข้าแซงก่อน ทันหรือเปล่าไม่รู้นะคาดว่าน่าจะทันนะ มายาเป็นธาตุเออเป็นขนาดใหญ่ด้วยผมเปลี่ยนเป็นเพียสเลยครับ คาดว่าจะทันทันไหมทันแหละทันแหละ เออ เอาไม่มีทอยเต๋าอ่ะโอ้หมดพอดีเวนเอ้ยไม่ทันว่ะ ขาดไปนิดนึง อันนี้คือเน้นโถม damage เลยนะ สัตว์เลี้ยงผมก็โถม damage เลยนะ โอ้ยติดฟอส เอาสัตว์เลี้ยง damage กูตายไปแล้ว เปิดสัตว์เลี้ยงตีเดี่ยวบาโฟตีเดี่ยวแรงครับ มีเวลาสองนาทีครึ่งกับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ดิอย่างนี้ได้ดิ ขยับอย่าติดฟอสอย่าติดฟอส นาทีหนึ่งยี่สิบวิเอ้ยนาทีหนึ่งยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบวิยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลุ้นลุ้นลุ้นมีลุ้นมีลุ้น ได้วะผ่านผ่านผ่าน โอ้ยเดิน โอ้ตีฟอน สามสิบวิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ ติดฟอนต์อะไรปะเนี่ย ก็ผ่านได้นี่ ก็ผ่านได้นี่ ก็ผ่านได้ครับชั้นยี่สิบห้า เหลืออีกห้านาที ถ้าเล่นทีละตัวนี่ไม่ไม่มีทางทันแน่เลยนะเนี่ยแต่เล่นสองตัวก็ไม่น่าไม่น่าไม่น่าไหวครับ เอา ไม่ไหวครับ ประมาณนี้สำหรับการลงร้อยชั้นนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้ ขอพูดถึงสปอนเซอร์ของเราสักนิดนึงนะครับนั่นก็คือ อ่ะนี่นะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากจะเติมเกมนะครับผมเติมผ่าน RazerGold ได้เลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ลุ้นรับไอเทมมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเติมห้าร้อยบาทได้รับไม้ผีเติม หนึ่งพัน บาทได้รับตามนี้ ห้าพัน บาทได้รับของเพิ่มเติมอีกผมนี่เลยนะครับอยากจะเติมก็เติมเงินผ่าน RazerGold พินได้เลยนะครับลิงก์ที่ผมปักหมุดก็สามารถเข้ามาเติมกันได้เลยนะครับผมตอนนี้กิจกรรมของ Ragnarok Online Origin นะครับผมก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ Milky Kitchen นะครับเมื่อเราทำ quest รายวันเนี่ยผมสังหาร monster เรามีโอกาสได้รับอาหารแล้วก็ได้รับเฟืองทองด้วยนะต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมบิงโกนะครับทำ quest รายวันทำภารกิจประจำวันเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็จะได้พวกตั๋วสุ่มบิงโกมานะครับถ้าเกิดว่าเราได้ทั้งหมดกี่แถวกี่แถวเนี่ยมันก็จะมีของรางวัลให้ตามด้านข้างนี้เลยต่อมานะครับล่าบอสได้เพิ่มขึ้นสองตัวนะครับจากปกติวันละห้ากลายเป็นวันละเจ็ดนะครับผม Gourmet Pouring Chest เนี่ยก็จะเป็นทำรายวันเหมือนกันนะครับเราจะได้เหรียญเงินมาวันละสิบเหรียญนะครับแล้วก็ในเหรียญเงินเนี่ยก็จะมีก็จะมีของมากมายนะครับมีเหรียญทองด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเราได้เหรียญทองเนี่ยเราก็จะได้เปิดในในระดับถัดไปนะครับซึ่งมีของที่ที่น่าสนใจนะครับไม่ว่าจะเป็นยานอวกาศชุดแฟชั่นแฟชั่นสุ่มการ์ดสุ่มกาชาอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมต่อมาก็จะเป็นตัวขายของนะครับแพ็คพวกนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะมีดีครับเนี่ยพวกเฟืองทองเนี่ยน่าน่าซื้อมากมากเลยครับซึ่งจริงๆผมก็ซื้อไปแล้วนะครับจริงๆผมก็ซื้อไปแล้วด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากจะซื้อก็เติมเงินกับ RazerGold พินได้เลยนะครับผมสุดท้ายนะครับผมคำสั่งระดมพลนะครับเติมเงินตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า ยู เอส ดี นะครับผมก็ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนร่วมลงทะเบียนร่วมเติมร่วมกันเนี่ยก็จะประมาณห้าคนนะครับผมก็จะได้เหนียนเบอร์รี่เพิ่มขึ้นนะครับผมพลังต่อสู้ หกหมื่น อะไรประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับกิจกรรมของ Ragnarok Online Origin ครับ